สวัสดีคนรักแคคตัสทุกท่านนะครับ วันนี้ ทางช่อง ครูออฟอินดี้นะครับ จะทำการ ชำใบม้าเวียนนะครับ จากต้นม้าเวียนต้นแม่นะครับ เป็นต้นม้าเวียนด่างนะครับ อันนี้ก็เป็นใบที่ได้เก็บเด็ดออกมาแล้วนะครับ เป็นใบม้าเวียนด่าง อันนี้ก็ได้เด็ดไว้ทิ้งไว้ประมาณ 1 อาทิตย์แล้วนะครับ อันนี้ก็ต่อไปก็เตรียมดินนะครับ เป็นดินที่ จะชำใบม้าเวียนนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น ใบม้าเวียนด้านล่างนะครับ ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ถ่ายตอน เด็ดนะครับ เด็ดใบออกจากต้นม้าเวียนนะครับ ก็ ส่วนใบนะครับที่นำมาชำนะครับ ที่จะมาชำใบนะครับ ก็เป็น ใบตั้งแต่ข้างล่างนะครับ ของต้นม้าเวียนนะครับ เลือกใบที่อวบ หรือใบที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ นำมาแล้วก็ ตากแห้ง ตากไว้ในที่แดดรำไรนะครับ ไม่ได้ แดดแรงมากนะครับ พอ ใบมันแห้งนะครับ ก็ค่อย นำมาชำนะครับ ตอนนี้ก็ ข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นขุยมะพร้าว แล้วก็ดิน แล้วก็ตรง ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นขุยมะพร้าว นะครับ ในการ ปิดหน้าดินไว้นะครับ เพื่อรักษาความชื้นนะครับ ตอนนี้ก็ชำเว้นระยะห่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ส่วน นานไหมกว่าจะ เริ่ม แตกหน่อเกิดต้นใหม่นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการ ดูแลรักษานะครับ ว่า ถ้าแดดแรงมากนะครับ อาจจะ ทำให้ ต้นโตช้าก็ได้นะครับ หรือ สภาพพื้นที่นะครับ ไม่ เหมาะ ต่อการเจริญเติบโตก็อาจทำให้ต้น เจริญเติบโตได้ช้าหรืองอกออกช้าได้นะครับ ตอนนี้ก็ ชำประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการชำ ใบม้าเวียนด่างนะครับผม ถ้าหากท่านชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็ขอความกรุณานะครับ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ